สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest
The light that sets me
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดีผมไปเล่นน้ำมา 2-3 วันก็เหนื่อยอ่ะมันก็ต้องกลับมาอาบน้ำนอนไม่ได้มีเวลาลงคลิป แถม กิจกรรมวันพันแมนช่วงนี้ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรที่อัปเดตมาใหม่ๆเลย มา ทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้กันก่อนเลยก็คือตั๋วแดงผมเก็บมาได้150ตั๋วแล้วนะประมาณ 2-3 เดือนแล้วมั้ง150 ตั๋วเนี่ยผมใช้ไปซื้อไปค่อนข้างได้เยอะเลยนะเพราะว่าผมอยากได้ตัวของกาโร่มากๆเพื่อมาทำ V2 แล้วที่ผมแลกไปอ่ะ ผมตอนเนี้ยผมไม่มีเพชรแลกตั๋วดำเลยนะ ถ้าจะแลกตั๋วแดงให้มันครบ200ตั๋วใช่ไหมเพื่อเอาการันตีอ่ะ ผมก็ต้องเสียตัวดำไปเพื่อเอาตัวแดง แต่ว่าผมจะสุ่มตู้อัปเดตเลยตอนนี้ ถ้า150ตั๋วออกปุ๊บผมก็จะได้เก็บเพชรไว้แลกตัวดำดีกว่า มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปสุ่มอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มากดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย10 ครั้ง เดี๋ยวผมว่าจะดูแอนิเมชันนะครั้งนี้ครั้งแรกของเรากดค้างไป แล้วก็ต่อยไปสตามะจังหวะนี้เอาไงออกมาเป็นแสงสีม่วงนะครับโลแรกก็สีม่วงเลยนะ ออกมาเป็นตัวอะไรสีม่วงของเรา ฟุกเคเกาโอเคผมไปดูการันตีก่อนนะ นี่นะการันตีแล้วก็มารับตัวได้ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะกด ข้ามไปเลยนะโลนี้ ครั้งที่20แล้วเราก็ชาร์จเข้าไปจังหวะนี้ยังไง กดข้ามไปเลยแบบรวดเร็ว ออกมาเป็นแสงสีอะไรสีม่วงนะครับแล้วมีโอ้โหไม่มีทองนะครับ เป็นหน้ากากหวานนะสีม่วง แล้วมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่30ข้ามไปอย่างรวดเร็วแล้วมาเป็นสติงเกอร์ เหลือ120แล้วนะเนี่ย แล้วเรากดกันไปแบบรวดเร็วเลยเพื่อไม่ให้เกมตั้งตัวนั่นเอง แล้วก็กดข้ามไปเลยช็อตนี้ มีโหลดเล็กน้อยนะอุ้ยแล้วแสงสีทองมาโอ้โหข้าจะบดขยี้แกให้เป็นจุน ราชาทะเลลึกแน่นอนอย่างน้อยทองตัวแรกเราก็มาแล้วนะ เหลืออีก2ตัว ถ้าไม่ออกนี้ก็ โคตรเศร้าเลยแต่เหลือ110ตัวโอ้ยชิวๆแล้ว น่าจะออกแล้วแหละมาสุ่มต่อไปเลย สลับเล็กน้อยแล้วกดเข้าไปช็อตนี้ ใส่ตมะง้างหมัดเข้ามาจะต่อยอุกกาบาตเหมือนเดิมแล้วผมกดค้างไงให้สูตรกดค้าง ดูแอนิเมชันไป เหมือนจะเป็นแสงสีม่วงนะครับ โอเคยังได้อยู่ อีไออัง ตัวเรายังเหลือเยอะอยู่ไงผมยังไม่ค่อยแบบ เสียวเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็เสียวๆเลยนะ กดค้างไปเหมือนจะมีกระตุกเล็กน้อย แล้วก็ออกมาเป็นแสงสีม่วงนะครับ ถ้าผม150โลเนี่ย150ตัวแดงไม่ออกนะผมต้องเอา เพชร 3,000 เนี่ยที่ผมจะซื้อตัวดำในเดือนนี้ต้องเอาไปซื้อตัวแดงอีก50ใบโหโคตรเปลืองเลย มา ขอให้ออกเถอะขอร้องละ เดี๋ยวกดค้างไปตามสูตรตามสเต็ป อย่าให้ผมการันตีอย่าให้ผมต้องซื้อตัวแดงเพิ่มเลยโอ้โหยังสีม่วงอยู่นะครับ เหลือ80แล้ว ราชาน่านฟ้ามานะครับแล้วมา2ตัวเลยเจนอส ตัวดำเดือนนี้ผมก็ยังไม่ซื้อนะเนี่ย เก็บไว้ก่อนเผื่อตัวแดงกาโร่ผมไม่ออกไงเดี๋ยวผมจะกดค้างไปนะแล้วช็อตนี้ต่อยไป แล้วออกมาเป็นแสงสีทองเฮ้ยแสงสีทองมา ตัวที่2นะ ออกมาอะไรจากโอ้โหออกจากคุกเพื่อมา ก็อย่างน้อยก็ได้ทองอะนะถ้าไม่ได้ทองนี่คือผมแบบโอ้โห ยังได้อยู่ได้อยู่เหลือ70ตัว ลุ้นแค่70ตัวเนี้ยถ้าออกทองนะก็คือกาโร่แน่ๆแต่ถ้าไม่ออกนี่ก็คือกูเสียผิด ขออภัยในคำหยาบนะครับแล้วจังหวะนี้เอาไง กดข้ามไปแล้วเป็นแสงสีม่วงนะครับ เดี๋ยวกดออกมากันเล็กน้อย แล้วเราสลับไปเขาเรียกว่าสูตรเอาไปใช้ตามได้นะแล้วจังหวะนี้ผมจะ รอเส้นหายแล้วกดเข้าไป แล้วก็ทำการ กดข้ามเข้าไปแบบเจไม่ตั้มตัวแล้วมีโหลดนะมีโหลดนะโอเคยังเป็นสีม่วง2นะ ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าทรงมาดีอยู่นะม่วง2แล้วผมจะกดค้างไปช็อตนี้มีกระตุกเล็กน้อยนะ แล้วไซตามะต่อยเข้าไปแล้วออกมาเป็นแสงสีม่วงนะครับยังเป็นสีม่วงอยู่นะ เหลือ45ตัวแล้วมีโหลดเล็กน้อยอย่าบอกนะโหลดนี้ครั้งนี้จะมา จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะกดค้างไปแล้วมีค้างจริง กดค้างแล้วค้างจริง แล้วมาครับสีทองมา ต้องใช่แล้วแหละ คิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่ให้สะใจสักทีโอ้โหมาแล้วครับปล่อยหมัดจากกาโร่ ตัวแม่งอย่างเท่เลยนะ โหแล้วตอนนี้เชื่อมรัวๆครับเชื่อมรัวๆโอ้โหเชื่อมรัวๆสำนักซิลเวอร์แฟงโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย มาแล้วครับกาโร่คิดว่าจะไม่ออกซะแล้วเหลือ35ตัวนะจาก150ตัว ยืนแน็กอย่างเท่เลยไป เดี๋ยวเรากดออกไปพัฒนากันดีกว่าโอ้โหโล่งใจขึ้นเยอะเลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะเสียเพชรซะแล้วเสียเพชรซื้อตั๋ว แดงแทนตั๋วดำใครมันจะทำบ้างเนี่ย มาครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมขอเลื่อนหากาโร่นะ นี่ กาโร่โหมาถึงก็พลัง 1,400,000 เลยนะ แต่ไม่สำคัญครับร่างแรกร่าง2นี่สิที่ผมจะเอามาทำการเข้าทีมหลักของผมนั่นเอง ก่อนอื่นก่อนที่จะไปพัฒนาอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆมาจะได้ทันคลิปผม ระหว่างรอที่ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมก็ มาเดี๋ยวผมไปเอาหินพัฒนาฮีโร่ก่อนเพราะว่าผมขาดอีก1หินนั่นเองตอนนี้ก็ครบ4หินแล้วนะครับมากดกันแล้วใช่ไหมกดติดตามกันแล้วใช่ไหมกดไลค์กันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปพัฒนากันเลยดีกว่าปลดล็อกไปช่องแรกพลังเด้งมา 10,000 และช่องที่2มาต่อเลยเด้งอีก 10,000 นะครับแล้วช่องที่3ก็เด้งอีก 10,000 นะครับ แล้วมาครับช่องที่4 10,000 นะครับแล้วก็กดปลุกตื่นไปเลย มาครับ นี่ขวัญนี่ เท่จัดๆเลยนะครับสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้มันใช่ฮีโร่ไหมเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ดิ เอาเป็นว่าผมแคปสักหน่อยแล้วกันเก็บไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวเราไปปั้นพร้อมกันเลยดีกว่าว่ากาโร่ของผมพลังมันจะเท่าไหร่นะกาโร่ร่าง2เนี่ย กาโร่ร่างแรกผม 1,400,000 นะ แล้วกาโร่ร่าง2อยู่ตรงนี้เลยนี่ พลังเริ่มต้นก็ 1,480,000 นะครับถือว่าเริ่มต้นได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มาดูไอเทมที่ผมเตรียมให้กันดีกว่าตอนแรกผมอะจะใส่ HP เป็นชุดไอ้นี้นะอัศวินจักรกลอะ ชุดแดงแต่ผมหา HP ไม่เจอจริงๆนะหายากมากก็เลยเน้นเป็นการ์ด buff สีแดง HP ไปละกัน กาโร่ผมทั้งสุดตั้งแต่วันแรก เดี๋ยวเอาเข้าทีมก่อนจะได้ดูค่าพลังง่ายๆนะครับ เอาไว้ข้างหลังเลยเพราะว่าไว้ข้างหน้าไม่น่ารอดนะครับสำหรับกาโร่มันบางมากเลยนะ แล้วก็เอาซุยริวไว้ข้างหลังแล้วกัน บนลอดไว้ข้างหน้าโอเค เดี๋ยวเราไปทำการปั้นพร้อมกันเลยดีกว่าพลังเริ่มต้น 1,400,000 เดี๋ยวผมใส่เป็นผมนี่ดูค่าพลังกันก่อนนะครับพลังโจมตี 200,000 เลือด 1,300,000 นะ ผมจะเน้นเป็นเลือด อย่างเดียวเลยเพราะว่า เอามายืนเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปอัพกรอบกันเลยดีกว่ามา กดอัพไป ขึ้นกรอบเขียวครับ กรอบเขียวบวก1 1,000 1,000 ขึ้นกรอบฟ้านะครับ 1,900 โอ้ถือว่าเยอะนะเนี่ย <laughs> เจอตรงไหนวะ เหมือนจะมีโหลดเล็กน้อยแล้ว 3,000 ครับช็อตนี้ แล้วก็กรอบฟ้า 4,000 ครับ แล้วก็กรอบ ม่วงครับ 6,200 ต่อไปก็บวก1กรอบม่วง อีก 5,300 เอาไปกิน กินเยอะๆโคราเนี่ยถึงมันจะไม่ดีต่อสุขภาพก็กินไปเถอะ ครับบวก3ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไง 10,000ไหม อุ้ย 12,000 เลยนะ แล้วขึ้นกรอบทองครับมากรอบทองบวกเท่าไหร่อุ้ย 16,000 แล้วก็อัดโซดาเข้าไป บวก1 13,000นะครับ กดอัพแบบนี้ไปแล้วกัน มันเร็วไปเนี่ย โซดาเวลละ400อ่ะ แล้วมาครับบวก2อีก 16,000นะครับ เราเอา มาครับเวล80บวก3 20,000นะครับกรอบทองบวก3แล้วกรอบทองบวก4นะครับอีก 23,000อุ้ย ตรงนี้เหมือนจะขาด นักล่านะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ ใบรับรองนะเดี๋ยวผมจะกดต่อยไปดีนะผมยังมีช็อกโกแลตเหลืออยู่อะ แต่เหมือนว่าจะไม่พอนะขาดอีกประมาณ20กว่า ดีงั้นเดี๋ยวผมอันนี้นะ ผมไปเอาไอ้ตรง ตะขาบแลกตรงตะขาบแล้วกัน ไหนๆก็สอนทุกคนด้วยนะว่า มันแลกกันยังไง ผมจะใช้เป็นไอ้นี่นะ สีเงินเขาเรียกว่าสีเงิน เดี๋ยวผมแลกสีเงินไปเลยเพราะว่าเราจะปั้นกาโร่เราลงทุนกับกาโร่มากเลยเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยคุ้มมันเนี่ยเอาสีทองไปแลกสีเงิน มาครับได้ประมาณ10อันนะถือว่าได้เยอะอยู่นะ10อันเนี่ยเราจะเอาเป็นบวก5นะเพราะว่าเราจะขึ้นกรอบทองบวก5มา เหมือนจะขาดอีกนะเนี่ย อีกประมาณ6น่าจะพออยู่นะเสียประมาณ100เพชร เดี๋ยวเราแลกช็อกโกแลตก่อนละกัน ช็อกโกแลตนี่จำเป็นนะต้องแลกทุกวันนะผมจะแลกประมาณ5อันนะ150เพชร ไหนๆก็แลกไปละแลกอันนี้ไปด้วย ผมจะแลก2อันนะกระป๋องม่วง เราต้องเสียเพชรเพื่อกาโร่แล้วแหละ หรือว่าจะรีเจนอสเหรอ แต่เจนอสผมกรอบทองบวก2อยู่เลยดิมันรีไปมันก็ได้ไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้ของบวก5โอเค เราต้องเสียเพชรแล้วแหละทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้ารีก็เสียเพชรเหมือนกัน กดไปเลย ได้มาเท่าไหร่โอเค ขาดอีก1ครั้ง กดอัพไปเลยครับบวกอีก 28,000 โอ้แต่ตรงนี้ทรัพยากรของผมไม่พอเลยนะ ทรัพยากรผมขาดเยอะมากเลย ต่อยไปก่อน แต่ก็ไม่พอหรอกเจอราคารับด้วยนะ ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะขึ้นกรอบแดงวันนี้ไม่ได้นะเสียดายมากเลย ไปกันที่อัพ skill ต่อเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรกรอบแดงไม่ได้แต่อย่างอื่นเราต้องสุด ผมจะตั้งไว้ประมาณสัก3 ล้านนะว่าจะถึงไหมทุกคนว่าจะถึงไหม3 ล้าน กรอบแดงก็ขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไรครับกาโร่เราเน้นอย่างอื่นไงแล้วก็อัพไปก่อนเวลที่3แล้วเวลขึ้นเวลที่4เลยบวกอีก 1,000 กดค้างไป แล้วก็ limit อันที่5อันที่6เลยแล้วกันแบบรวดเร็วทันใจอันที่7เลยได้ไหมไม่ได้เราอัพก่อน อัพไปอัพจนตัน แล้วก็อันที่7แล้วก็อันที่8เลย โอเค limit 8น่าจะได้ประมาณนี้แหละมั้ง ได้อีกได้อีก limit 9ขึ้นม่วงแล้วนะบวกอีก 4,800 แล้วก็อัพไปอีก limit 10แต่น่าจะได้แค่นี้แล้วแหละ น่าจะ limit ทองไม่ได้ได้แค่ limit ม่วงได้11นะได้11อยู่แต่12ไม่ได้แล้วโอเค ไปกันที่อัพดาวกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมมีอยู่38เศษนะ ไม่รู้จะพอไหมแต่ ผมมีกล่องอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูกล่องว่าผมมีกล่องของ ชิ้นส่วน SSR เท่าไหร่นะตอนนี้ก็ขึ้นได้3ดาวแล้วนะ มาครับเดี๋ยวออกไปดูกล่องกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเราขาดชิ้นส่วนของกาโร่เราก็ต้องใช้ นี่แหละ ผมมีกล่องเลือกสากล SSR อยู่นะ327เศษแล้วก็เลือกเป็นฮีโร่ไปเลยเลือกไป100แล้วเราก็ไปอัพกันเลย แลกมา แลกเศษไปให้หมดเลยเดี๋ยวผมแลกทีละอันก่อนจะได้คำนวณถูกเนาะ เดี๋ยวแลกหมดมันจะดูบ้าไปหน่อย หรือว่าแลกหมดเลยดีวะ เอา4ดาวก่อนนะเพราะว่าผมจะดูว่า5ดาวมันใช้เท่าไหร่ โอเค บวก900แล้วบวกมาโอ้โห86,000ขึ้น4ดาว86,000อ่ะ แล้วใช้ครั้งละโอ้โหครั้งละ22เลยนะดูเหมือนตาหมัดผมไม่พอแน่ๆแหละ น่าจะขาดอีกประมาณ100กว่าเศษอ่ะงั้นเอาไปประมาณสัก125เศษไหม ตีไปเพราะว่าผมจะไม่หยุดแค่5ดาวผมจะปั้นไปยัน10ดาว <laughs> มันมีถึงกี่ดาวบ้างอะจำไม่ได้ละเอาเป็นว่าเราก็ปั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเนาะ เอาไป125เศษนี่แหละ แต่ตาหมัดผมไม่พอแน่ๆแหละแลกไปเลยแลกแบบบ้าๆเพราะกาโร่มันต้องการคนบ้าไง <laughs> กาโร่ต้องการคนบ้าแบบผมเอาต่อยหมัดไปต่อ ตราหมัด ครบไหมเนี่ย40เศษไม่ครบก็ไม่เป็นไรก็ต้องใช้เวลาฟาร์มหน่อยนะครับอันนี้ แล้วเราก็ไปต่อที่ดาวม่วงเลยนะอัพไป พลังเด้งมาจับยับจับยับครับแล้วก็ขึ้น1ดาวม่วงในวันแรก วันแรกน่าจะได้แค่ประมาณสัก2ดาวม่วงได้อยู่นะอัพไปบวกทีละพันอุ้ยบวกทีละพันทีละพันมาดิ ทีละพันทีละพัน ตีไปก็เป็นหมื่นอยู่นะ นี่นะครับขาดอีก4เศษนะเดี๋ยวผมไป ลงอันนี้กันดีกว่า ลงฝึกฝนขั้นพิเศษ มันจะอยู่ตรงนี้นะท้าสู้ ฝึกขั้นพิเศษมาเดี๋ยวจะลงเป็น อัศวินจักรกลนะเดี๋ยวไปทีมนี้เลย สุ่มๆไปแล้วเราก็เลือกมาเป็นกาโร่เพราะเราจะฟาร์มเศษกาโร่นั่นเอง มันอยู่ไหนนะโอเคอยู่นี่ แล้วก็ทำการกดซื้อไปก่อน1ทีจะได้4อันไง4เศษมันจะการันตีเศษม่วงอยู่แล้วเอากาโร่ไว้หน้าเลยกดเข้าไป มันจะการันตีเศษม่วงอยู่แล้วไงเราซื้อ4รอบก็จะได้4เศษ แต่เศษทองมันจะสุ่ม drop นะว่าจะได้เศษทองของกาโร่หรือเปล่า โหยุงเขาปาดแรงมากเลย กาโร่ผมไม่ได้ออกเลยโอเคได้มาโอ้ได้เศษทองด้วยนะเนี่ย แล้วก็กดผ่านด่านรวดเร็วไปเลย โอเคครบแล้ว5เศษ ไปขึ้นกันเลย2ดาวม่วง พลังเด้งมาเท่าไหร่ อีก 33,000 นะครับเยอะเยอะเยอะ ขึ้นขั้นต่อไปต้องโอ้โห โอเคผมต้องไปอัพตราเฉพาะก่อนนะ มาเดี๋ยวเราไปอัพอาวุธเฉพาะไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะกันเลย กดลากยาวไปยันเวล100เลยไหมขอสักเวล100ก็พอละ89แล้วครับแล้วช็อตนี้กดลากยาวไปลากยาวไป ลากยาวไป อีกเวลหนึ่ง กดเข้าไป โอเคเกินนิดหน่อย กดถอยแล้วกัน ผมจะปั้น2ดาวก่อนนะเพราะว่าผมไม่มีอาวุธของกาโร่ไอเทมเนี่ยผมไม่มีสมุดของกาโร่นะ ต่อไปกันที่ตราเฉพาะนะ ตราเฉพาะก็ขอเวล100ได้ไหมเนี่ยมันจะพอไหมเนี่ย ตาเฉพาะผมก็ไม่มีเนี่ย ขึ้น3ดาวตาเฉพาะเนี่ยมีแค่ได้แค่2ดาว ทรัพยากรเราขาดเยอะมาก มาอีก 49,000 แล้วก็อัพดาวกันเลย ได้แค่2ดาวรู้แล้วบวก 30,000 แล้วบวกอีก 9,000 นะครับขึ้น2ดาว นี่นะครับผมไม่มีแต่ใกล้มีแล้วนะเศษใกล้พอละ บวกมาอีก ไม่เยอะนะอาวุธทำไมอาวุธมันบวกไม่ค่อยเยอะเลย เดี๋ยวรอมา return กลับมาเดี๋ยวผมจะจัดแน่นอนอาวุธ ของกาโร่มาใส่การ์ด buff กันดีกว่า การ์ด buff ผมจะเน้น HP นะบวกมา 50,000 แล้วก็บวกมาอีก 90,000 แล้วการ์ด buff สุดท้ายบวกมาแหละ บวกอีก 101,000นะครับแล้วเราทำการไปใส่ชุดเกราะให้กาโร่เลยดีกว่าบวกมาชุดโอ้โหเสื้อบวกมา120,000แล้วรองเท้ามา130,000นะครับรองเท้าแม่ง บวกเยอะกว่าเสื้ออีกแล้วเราใส่กางเกงไปอีก120,000นะครับแล้วใส่อันสุดท้ายไปอันสุดท้ายนี่ออฟไม่ค่อยดีเลยนะโจมตี HP แล้วใส่ไปก่อน บวกมาอีก 50,000นะครับ เท่านี้กาโร่ผมก็พลังเท่าไหร่โอ้โห2,800,000ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวผมจะทำการข้ามเลยนะครับตอนที่พลังของกาโร่ผมถึง3ล้านนะครับ ในที่สุดครับกาโร่พลังผมก็แตะ3ล้านแล้วนะครับ3,075,500นะครับ skill อะไรก็ยังอัพไม่ตันเลยนะครับเพราะว่ามาวันแรกเรายังไม่มีทรัพยากรอะไรไงเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะวันอันนี้ขนาดวันแรกนะ3ล้านเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้นะครับว่ากาโร่ผมอะพลังจะถึงเท่าไหร่ผมกล่าวไว้นะสักประมาณสัก10ล้านเลยผมจะปั้นให้10ล้านเลย เดี๋ยวเราเอากาโร่ของเราเข้าทีมไปสู้กันเลยดีกว่า ผมจะสู้กับคนนี้นะ top 300เขาเขียนไว้ว่าเล่นแค่ตัวที่ชอบ ไม่ตาม meta เหมือนกับผมเลยที่ลงทุนปั้นกาโร่สุดขนาดนี้มาเข้าสู่ turn แรกกันเลยดีกว่า ฝั่งเขามียุงแดงด้วยนะอะตอมิกผมวิชาดาบแสงดาว ulti ไล่ฟาดฟันไปก่อนนะครับที่8,600,000 damage ครับติดบวก24ตัวแล้วจังหวะนี้เกวินเขาลูกเตะทอร์นาโด ulti เข้ามา stun โบลอสของผมไปครับติด แล้วซุยลือเขาก็ต่อยเข้ามาแถวหลังที่12ล้าน damage นะครับลูกเตะทอร์นาโดจากเกวินก็ทำการ stun มาอีกครับ stun เป็นตัวอะไร stun จักรพรรดิเด็กของผมมานะครับแล้วคิงเขาทำการ boost มาจังหวะนี้โอ้โหเปิดมาเขาก็เปิดผมรัวๆเลย stun 2เลยนะ แล้วซุยริวเขาต่อยเข้ามาที่13ล้าน damage ครับแถวหน้าคิงเขาก็ boost อีกแล้วนะครับ boost 2เลยเหรอเฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย แล้วซุยริวเขาหมัดมังกรเหินนภามาอีกทีหนึ่งต่อยรัวๆเลยนะครับซุยริวของฝั่งเขาแล้วต่อยเข้ามาที่24ล้าน damage ต่อยแถวหน้ามาแล้วต่อยแถวหลังย้ำไปที่38ล้านแล้วต่อยแถวหลังย้ำไปที่46ล้าน damage นะโอ้โหกาลุมเลือดลดแล้วเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย คิงเขา boost อีกแล้วนะครับโอ้โห boost 3ด้วยเหรอทำให้คิงเขา boost รัวๆเลย มาครับ โซนิกเขาทำการ ulti เข้ามาอีกที่2,200,000นะครับซุยรีผมได้เปิดกลับไปบ้างหมัดมังกรเหินนภาต่อยแถวหน้าเข้าไปจังหวะนี้แป๊ม24ล้าน damage แล้วต่อยแถวหน้าย้ำไปที่63ล้านแล้วต่อยแถวหลังไปที่96ล้าน damage ครับแรงจัดๆเลยนะครับแล้วคิงผมทำการ boost มาจังหวะนี้กาโร่ผมจะได้ขวัญแล้วนั่นเองแล้วซุยริวต่อยแถวหลังไปที่14ล้าน damage แล้วกาโร่ผมเข้าไปขวัญยุงล่วงเลยนะครับโอ้โห15ล้าน damage เลยแรงมากเลยนะเนี่ย โบลอสเขาก็ปืนใหญ่คำรามถล่มลงดาวฉีดเข้ามาจังหวะนี้เท่าไหร่37ล้าน damage อาวุธ3ดาวด้วยนะ แล้วอะตอมิกผมก็วิชาดาบแสงดาว ulti ฟาดฟันกลับคืนไปที่เท่าไหร่ 29 ล้าน damage นะครับผมเขาติดโล่มาตัดแล้วนะคิงเขาติดโล่มาตัดแล้วกาโร่ผมมาครับกาโร่จู่โจมขวัญโบลอนเข้าไปที่2,400,000 damage นะครับไม่ได้แรงมากนะครับแล้วปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากฝั่งผมก็ทำการฉีกเขาเข้าไปไล่โจมตีเขาเข้าไปที่ damage เท่าไหร่3,700,000 damage นะครับคิงผมทำการ boost มา แล้วดูเหมือนจักรพรรดิเด็กของผมจะติด stun นะ turn นี้ไม่ได้ออกแล้วเข้าสู่ turn ที่2นะครับลูกเตะทอร์นาโดเขาจะ stun อีกหรือเปล่า แต่อะตอมิกผมก็ไล่โจมตี ulti ฟาดฟันเข้าไปที่6ล้าน damage 6,700,000 damage นั่นเองแล้วเขาจังหวะนี้เอาไง ลูกเตะทอร์นาโดแล้วก็ stun โบลอสของผมเข้าไปจังหวะนี้เท่าไหร่โอ้โห3,900,000แล้วซุยเลียเขาต่อยแถวหน้าเข้ามาที่4,800,000ลูกเตะทอร์นาโดฝั่งเขาก็มา stun ครับ stun กาโร่ของผมไปนะครับแล้วคิงเขาทำการ boost เสียงความหวังมาเขา stun กาโร่ผมไปกาโร่ผมไม่ได้ออกไม่เป็นไร ขอแค่กาโร่ผมยืนได้ผมก็พอใจแล้วซุยเลยเขาต่อยเข้ามาที่5,600,000แล้วคิงเขาทำการ boost เสียงความหวังมาอีกหนึ่งทีนะครับ boost เข้ามาไล่โจมตีหรือว่าไล่ boost นั่นเอง แล้วซุยริวของหมัดมังกรเหินนภาครับจังหวะนี้แรงจะจัดนะครับแป๊ม4,300,000เราดูครับต่อยแถวหน้าไม่ต่อยแถวหน้าจะไม่โอ้โห33 ล้าน damage คิงเขาก็ทำการ boost มาอีกหนึ่งทีนะครับ boost กระหน่ำสีแดงมาแล้วซุยริวผมทำการต่อยโบลอสแถวหน้าหนึ่งตัวเข้าไปที่เท่าไหร่9,500,000 damage แล้วต่อยแถวหลังย้ำไปที่35 ล้าน damage แล้วต่อยแถวหน้าไปที่49 ล้าน damage แต่เขายังยืนไหวอยู่นะอึดจัดๆแล้วนะครับแล้ว คิงผมทำการ boost มา boost กระหน่ำสีแดงเข้ามาจังหวะนี้ ซุยริวผมต่อยแถวหลังไปที่90 ล้าน damage แล้วกาโร่ไปควันซุยริวเขานะครับ โบลอส เขาก็ทำการปืนใหญ่คำรามถล่มดาวฉีดเข้ามาอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้อาวุธ3ดาวโอ้โห36 ล้าน damage นะครับแต่ทีมผมยังยืนไหวกันทุกคนเลยนะเนี่ย อะตอมิกผมก็วิชาดาบแสงดาว ulti ฟาดฟันไปที่26 ล้าน damage นะครับฝั่งเขาเหลือ2ตัวแล้วนะกาโร่ผมต่อยธรรมดาไปเนื่องจากไม่มีลูกไฟแล้วโบลอสปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวจากฝั่งผมก็ทำการฉีดเข้าไปจังหวะนี้1,700,000 damage จากกาพาร์ทเด็กตาที่แล้วไม่ได้ ulti นะครับแต่ตานี้ได้ ulti แล้วนั่นเองมาที่2,700,000อยู่นะแรงอยู่นะ แล้วคิงก็ทำการ boost ไปคิงผม boost ปิดฉากเกมที่2ไปแล้วเข้าสู่ turn ที่3นะครับ อะตอมิกผมก็ทำการ ulti ไล่ ulti เข้าไปที่2,900,000แล้วซุยริวเขา speed ไวมากเลยเนี่ย speed โคตรไวแล้วต่อยแถวหน้าของผมมาที่9ล้าน damage แล้วต่อยย้ำแถวหลังมาที่57ล้านแล้วต่อยย้ำแถวหลังมาอีก75ล้าน damage นะครับแล้วโบลอส ผมทำการปืนใหญ่คำรามถล่มดาวไล่โจมตีไล่ฉีดเข้าไปจังหวะนี้1,500,000 damage แล้วซุยลีเขาต่อยแถวหน้ามันที่78ล้าน damage นะครับซุยลีผมได้ต่อยคืนบ้างแล้วหมัดมังกรเหินนภาต่อยบัวลอสเขาเข้าไปจังหวะนี้6ล้าน damage แล้วต่อยย้ำไปแถวหลังโอ้เหมือนจะติดหมดประหยัดแบตนะครับแล้วมาครับคิงผมทำการฮิวให้กาโร่ก่อนกาโร่ตอนนี้โลบางมากเหมือนจะตายแล้วนะครับแล้วฮิวเข้าไปแล้วซุยริวต่อยเข้าไปที่31ล้าน damage กาโร่เข้าไปขวัญโบลอสนะครับที่5,200,000 damage แต่โบลอสเขาอึดมากๆแล้วโบลอสเขาฉีดมากลับคืนมาจังหวะนี้ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาว ฉีดเข้ามาจังหวะนี้48ล้าน damage เรียบร้อยครับกาโร่ผมร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรครับกาโร่เราร่วงแต่ทีมเรายังยืนอยู่5คนเลยนะแล้วโบลอสเขาร่วงไปที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้โบลอสเขาปืนใหญ่คำรามถล่มดาวฉีดเข้ามาฉีดซุยริวผมเข้ามาที่3,200,000 damage แล้วจักรพรรดิเด็กผมทำการโฮโลแกรมสไตล์ ulti เข้าไปจังหวะนี้2,300,000 damage คิงผมทำการ boost ปิดฉากเกมที่3นะครับก็ต้องบอกว่ากาโร่มันบางมากๆเลยนะครับ มาครับเข้าสู่ turn ที่4เลยนะครับอะตอมิกผมทำการไล่โจมตี ulti เข้าไปที่1,200,000มาครับหมัดซุยริวเขาจะรับไหวไหมครับสำหรับทีมผมมา45ล้าน damage แล้วต่อยแถวหน้าย้ำอีกที13ล้านแล้วต่อยแถว เรียบร้อยทีมผมร่วงที่เรียบร้อยบอกเลยว่า ซุยริวเอาลงยากมากครับเหลือยิ่งเหลือตัวเดียวนะแม่งตีโคตรนานกว่าจะตายอ่ะ ไม่รู้ว่าผมจะแพ้ซุยริวตัวเดียวแล้วเขาต่อยเข้ามา39ล้าน damage ไม่รู้ว่าผมจะแพ้ซุยริวตัวเดียวหรือเปล่ามา ซุยริวผมก็ต่อยกลับคืนไปจังหวะนี้10ล้าน damage แล้วต่อยย้ำไปทีที่24ล้านแล้วต่อยย้ำไปทีที่39ล้านดูดิซุยริวมันเหลือตัวเดียวมันโหดมากเลยนะซุยริวเนี่ย อะตอมิกผมก็ ulti ฟาดฟันไปที่4,300,000 damage เลยเลือดขาวเขาลดแล้วนะเลือดขาวเขาจะหมดแล้วนะโบลอสผมก็ฉีดมาจังหวะนี้เลือดขาวเขาหมดหรือเปล่า58ล้าน damage เรียบร้อยติดโล่เอามาตาไปจักรพรรดิเด็กน่าจะปิดฉากกันแหละโชคดีจริงๆที่เลือดขาวของเขาหมดไปนั่นเอง โอเคถึงการแล้วผมจะไม่ค่อยออกนะแต่มันเอ้ยยังไม่ตายนี่เอ้า เขาสู่ turn ที่5ผมดูผิดเดี๋ยวขอโทษเลยนะครับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับปิดฉากไป ก็ต้องบอกว่ากาโร่ผมไม่ได้โชว์หรือว่าอะไรก็ มันเล่นยากนะ meta เนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ติชมหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ ในที่สุดผมก็ไม่ต้องเอาเพชรไปซื้อตัวแดงแล้วผมเอาไปซื้อตัวดำจะได้มีตัว UR ใหม่ๆแบบเขากันบ้าง ซื้อไปน่าจะได้15ตัว โอเค